ช่วงนี้เป็นเพลงไม่เท่าแขนเขาเป็นแฟนไม่ได้ครับ ต้นฉบับโดยของไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ของตั๊กแตนชลดาของเสกโลโซครับ
ชื่อเพลงว่า ไม่เท่าแขนเป็นแฟนไม่ได้ ก็อยากได้เธอ เคล้าเคลียเป็นเมียเหลือเกิน
เป็นเมียเหลืออด
มันคงจะเพลิน
มอม
จนเคลิ้มลืมบ้านเลขที่ ตามจีบเธอมาเข้าเดือนที่เจ็ด แต่หลอกไปเบื่อ
แต่เราไปเบื่อ
ไม่ได้สักที
ไม่มีสักที
จึงทำเท่าสิ่งที่มี แอบดูแล้วมือถูไข่
ไป
อยากกอดต้องทนเอาคลำสองกล ด้วยสายตา ฉันรู้หรอกนะ ฉันเป็นแฟนไม่ได้ เธอบอกว่าใครถ้าจะเป็นแฟนต้องใหญ่เท่าแขนนั่นคือเงื่อนไข
ไม่เท่าแขนเป็นแฟนไม่ได้ครับ ฉันจะไม่เท่าแขนเป็นแฟนไม่ได้แกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหอะไรเอ็ม
เธอขอยากไป มันปวดหัวใจ
ผมไปแล้วใจ
จะเหลือแส
เป็นเลือแส เอาไปแล้ว
น
อ๋อ
ฉันนั้นไม่เท่าแขนเป็นแฟนของเธอไม่ได้
ฉันนั้นไม่เท่าแข นเป็นแฟนของเธอไม่ได้
ปั่น
ปั่นเขาแล้ว
ก็แล้ว ถูมันแทบตาย
เอา พอแล้ว
แต่ไม่อาจจะโตเท่าแขน
เยอะเท่า
ฉันต้องการเป็นแฟน ต้องโตเท่าแขนให้ได้
คนไทย
ถึงปวดก็นวดเข้าไป ยิ่งทำยิ่งช้ำสุดแสน
แต่
ด้วยหวังจะใหญ่เท่าแขน
เธอรักไม่แค่แค่
ต้องเป็นแฟนของเธอให้ได้
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ บอก ผิด
เริ่มปวดเริ่มปลง
ร้อง กันตึม
ฉันคงไม่ได้เป็นแฟน ต้องใหญ่เท่าแขน โอ้โห
แล้วฉัน
ไม่ใช่เรื่องง่าย มันปวดปานนั้นฉันคงต้องยอมแค่เท่ากล้วยหอมก็ยังเกือบตาย
ผมขอไปนะ
ตรอมตรมล้มความตั้งใจ จะนวดยังไง
และดูใจ
ไม่เท่า
ไม่เท่าแขน
แข น
วันนี้ไม่เท่า
ฉัน
ฉันนั้นไม่เท่าแขนเป็นแฟนของเธอไม่ได้
นั้นไม่เท่าแขนเป็นแฟนของเธอไม่ได้
เหนื่อยก็รู้
ปั่นก็แล ว
้
ถูก็แทบตายแต่ไม่อาจจะโตเท่า
เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
แขน ฉัน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ไม่เอาแล้วแฟน เอามือทำแทนก็ได้ เข้าห้องไม่ต้องง้อใคร
หน้าที่ตามฐานะใจ
ก็สุขใจหน้างำหน้าแงนวันไหนละถ้าใหญ่เท่าแขน
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟ น ภาระในเขตอ้อมแขน
ค่อยเป็นแฟนของเธอก็ได้
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ผม คนไม่ใช่แฟน
ถึงไม่เท่าแขน
แฟ น
เท่าขวดแบรนด์ก็น่าจะได้
ทำแท น ไม่ได้
เศร้า ชีวิต
ขอบคุณครับ
ส่วนพุทธ
จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเล่มยุรา ตามด้วยวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ดู อ่าได้
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะนัปปติกังเขอนาคตัง ไม่พึงวิตกกังวลถึงอนาคต
อืมขอบคุณ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับ ความหวังที่เราจะเห็นรถยนต์บินได้เหมือนในโลกอนาคตในภาพยนตร์เริ่มใกล้ความจริงครับ หลังจากบริษัทแห่งหนึ่งในสหรัฐได้เผยภาพการทดสอบรถยนต์บินได้ครับ ซึ่งนอกจากจะขับขี่ได้แล้ว ยังบินขึ้นลงแนวดิ่งอย่างช้าๆได้ในระยะทางสั้นๆกันด้วย และยืนยันด้วยว่าเมื่อเปิดตัวแล้ว ราคาจะไม่ต่างจากรถยนต์ทั่วไปลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในการปฏิบัติงานนั้นย่อมมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นต้องแก้ไข อย่าทิ้งไว้พอกพูนลุกลามจนแก้ยาก
ความสงบและ บรมราโชวาทของ
ขอให้ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขได้ ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ หลายๆคนหลายๆทางด้วยความร่วมมือปรองดองกัน พระบรมราโชวาท
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว